สวัสดีครับ พบกับหมาน้อยธรรมดาอีกแล้วครับสำหรับใครนะครับที่มีเศษท่อเหลือๆครับท่อ 3 นิ้วนิ้วครึ่งเก็บไว้ครับเดี๋ยวหมาน้อยธรรมดาจะพาทำช้อนตักดินพรวนดิน แล้วก็อุปกรณ์กรอกดินใส่ถุงกันครับ กรอกง่ายกรอกไวเบาแรงครับทำไว้กรอกดินใช้ในสวน หรือทำไว้กรอกรับจ้างก็ดีครับ1 ชั่วโมงสามารถกรอกได้200 ถุง 1 วันก็ได้ประมาณ 1,500 ถุงเลยครับ
ผมจะเอาประมาณ 28-30 เซนนะครับ คืบหนึ่งครับ โดยประมาณครับ จากปากถุงครับ
ท่อที่ผมใช้ครับเป็นท่อ 3 นิ้วครับถุงก็ขนาด 3 นิ้วเช่นเดียวกันครับเราจะผ่าตรงกลางแบบนี้ครับตามคลิปวิดีโอเลยครับนี่ครับประมาณนี้ครับ จากนั้นเราจะนำไปลนไฟครับใส่ถุงมือชุบน้ำด้วยครับเพื่อป้องกันความร้อนครับ นี่ครับจากนั้นเราก็ดัดให้เป็นรูปร่างนะครับดัดเสร็จก็จุ่มน้ำครับให้ PVC แข็งตัวครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมก็ตกแต่งด้วยการเจียครับเก็บรายละเอียดให้สวยงามครับส่วนท่อนิ้วครึ่งอีกอันนะครับผมก็จะนำมาดัดเช่นเดียวกันครับเหมาะสำหรับทำช้อนตักดินพรวนดินครับจากนั้นนะครับผมจะทำการตัดครับตามคลิปวิดีโอเลยครับเพื่อให้เป็นทรงช้อนนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับง่ายๆแต่ใช้ได้จริงครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมาน้อยธรรมดาด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมาน้อยธรรมดาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ